สวัสดีครับผมฉลามทองศิษย์ฉลามขาวครับ
คนพี่หรือคนน้อง
คนพี่ครับ
คนพี่วันนี้เจอใครเจอกับ
ครับ เจอกับกินเนินครับ
เคยชกไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้พิกัดร้อยสิบเอ็ด
ครับผม
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ดครับ
ก็เวทนี้นะวันนี้ชิงที่สามอะนะแหม่มีเงินรางวัลอยู่หลายแสนเหมือนกันนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนรอบนี้
ครับ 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 อยู่ที่สอสันเพชรครับ
กี่วันได้
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
เราประมาณเขาหรือฝีมือ
ฝีมือครับ
ผู้ต่อสู้อะ
ก็มวยบัวครับ
มวยบูนะวันนี้คลิปก็เรียบร้อยนะเราชกมวยมาตอนนี้รวมๆ
ครับผม ครับผม ประมาณสี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบกว่าครั้งก็เกือบห้าสิบนะน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ครับ ห้าสี่ครับ
คุมกี่โลได้
ประมาณสาม
สามโลกว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะอ่ะ
สามกว่าโลเองครับ ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
สงขลาครับ
อ่ะคว้าไปครับเชียร์หน่อยน้องปลา
วันนี้ผมก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคคอยโชคดีนะบ้า
ครับ
สวัสดีครับ
วัน
กิน
วันนี้เรากินกันเราเจอกับฉลามทองนะเคยปะทะเขามายัง
ครับ ไม่เคยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
วันนี้ร้อยสิบเอ็ดครับ
เราลดไปเท่าไหร่เมื่อเช้า
หนึ่งจุดสี่ครับ
เวทนี้เป็นไงมันบีบไหม
บีบนิดนึงครับ
มันเป็นมือรอบอะนะ
ครับ
ชิงที่สามอะนะ
ครับ
ถ้าที่สามได้เท่าไหร่รู้ไหม
ได้แสนหนึ่งครับ
เฮ้ยถ้าถ้าที่สามมันมากกว่าแสนมั้งหรือประมาณแสนหนึ่ง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะอ้าวรอชกก่อนนี่ว่า เราเป็นมวยประเภทยังไง
แข้งฝีมือครับ
ฝีมือนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
กี่วัน
เกือบสองเดือนครับ
เกือบสองเดือนน้ำหนักไปปล่อยแล้วเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยๆ ประมาณห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
สูงความสูง
ความสูงหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ด
คุมกี่โลได้สักสองสามสี่โลได้ไหมเท่าไหร่ได้
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะนะอ้าวเราชกมวยมารวมๆ
ครับ รวมๆสามสิบสองครับ
สามสิบสองชกน้อยนะ
ครับ
ฉลามทองก็มีอะไรบ้างที่เห็นในคลิป
ก็เห็นมีเข่ามีป้ายหน้านิด
แต่เรี่ยวแรงเราไม่มีหมดนะ
โอเค
อ่ะลูกอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะควักแฟนครับเชียร์เด็กนครเอา
ฝากพี่น้องชาวใต้ครับ ทุกคนครับแฟนมวยตัวประเทศไทยครับฝากเชียร์กินเงินด้วยครับ
โอเคคอยโชคดีนะวะโอเค